เด็กๆ คะ ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ การเขียนเรียงความค่ะ
ครูคะกำหนดความยาวไหมคะ
ความยาวอยู่ที่หนึ่งหน้ากระดาษค่ะ
ครูครับ กำหนดส่งวันไหนครับ
ระยะเวลาในการทำจะอยู่ที่หนึ่งสัปดาห์ค่ะ
คุณครูคะ หนูต้องเขียนเกี่ยวกับการทำความดีของตัวเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เขียนเกี่ยวกับตัวเองค่ะ ในหัวข้อที่ว่าทำดีทำง่ายค่ะ สำหรับวันนี้ไว้เพียงแค่นี้ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
เอาละสิ งานยากแล้ว เรียงความเรื่องทำความดีทำง่ายด้วยตัวเรา จะเขียนอะไรส่งครูล่ะ ตอนแรกฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก เพราะชีวิตของฉันค่อนข้างเรียบง่าย ไม่มีอะไรโดดเด่น หรือเกี่ยวข้องกับการทำงานจิตอาสาเป็นพิเศษ และวันนี้ฉันได้ลองพิมพ์หาข้อมูลเพื่อเขียนเรียงความ จนไปเจอคลิปวิดีโอหนึ่ง ทำให้ฉันตระหนักได้ว่าแท้จริงแล้วการทำความดีเป็นสิ่งที่ง่ายและอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด โครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ ร่วมกันจัดโครงการจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนมีความสมัครสมานสามัคคี มีความสุข และประเทศมีความมั่นคงอย่างยั่งยืน
บางอย่างนะ ของไม่ยากไม่ง่ายนัก หรือไม่ยากนัก ร่วมกันทำแป๊บเดียว ด้วยอุดมการณ์เดี๋ยวก็เสร็จ หรือจะมี อุบัติเหตุอุบัติภัย ช่วยกัน เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก็เรียบร้อยถ้ามีคนตั้งใจช่วย หรือ คนช่วยทิ้งกระดาษทิ้งขยะลงไปสัก แผ่นสองแผ่นมีคนช่วยกันเก็บเดี๋ยวก็หมด แล้วก็เราถ้าเราไม่ช่วยเราไม่ทิ้งกระดาษขยะลงพื้น ก็ มันก็ไม่สกปรกหรือทิ้งลงไปแล้ว ช่วยกันเก็บ
โครงการเยาวชนจิตอาสาพระราชทานของพระองค์ท่าน เต็มไปด้วยความห่วงใยในสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของประชาชน ทรงมุ่งเน้นให้เยาวชนไทยทุกคนมีส่วนร่วมในการทำความดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ต้องมีจิตอาสา ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสังคมตามกำลังที่มี ฉันได้เรียนรู้ว่าการทำจิตอาสานั้นไม่ใช่เรื่องที่ต้องใช้ความสามารถพิเศษหรือทรัพยากรมากมาย เพียงแค่มีใจที่พร้อมจะทำเพื่อส่วนรวมก็เพียงพอแล้ว จริงๆ แล้วถ้ามองให้ชัด ฉันเห็นความดีอยู่รอบตัวฉัน เพื่อนๆ ของฉันได้เรียนรู้หลายอย่าง ไม่เพียงแค่เรื่องของการทำความดี แต่ยังได้เรียนรู้เรื่องการเสียสละ การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการทำเพื่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน ฉันยังได้พบเพื่อนๆ ที่มีแนวคิดเดียวกัน ทำให้การทำงานจิตอาสาเป็นเรื่องที่สนุกและท้าทายไปพร้อมๆ กัน ฉันได้เรียนรู้ว่าการเป็นจิตอาสานั้นสามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ชุมชน หรือที่บ้าน สิ่งเล็กๆ ที่ฉันทำ เช่น การเก็บขยะในโรงเรียน การช่วยครูจัดกิจกรรม การช่วยทำความสะอาดห้องเรียน หรือการให้คำแนะนำเพื่อนๆ ในการเรียน ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งหนึ่งของการทำจิตอาสา แม้จะดูเล็กน้อย แต่ก็มีความหมายอย่างมาก ครั้งที่ฉันได้เห็นผลลัพธ์ของการทำงานจิตอาสา เช่น โรงเรียนที่สะอาดขึ้น หรือรอยยิ้มของคนในชุมชน ทำให้ฉันรู้สึกภูมิใจและมีความสุข การได้ช่วยเหลือผู้อื่นไม่ได้เพียงแต่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี แต่ยังทำให้ฉันรู้สึกดีด้วย ฉันเชื่อว่าความสุขที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากการครอบครองสิ่งของ แต่เกิดจากการได้ทำสิ่งดี ๆ เพื่อผู้คน
ในหลวงทรงงานเพื่อ ประชาชน ในบางวันหรือบางเวลาในหลวง มีความท้อหรือเหนื่อยไหมครับ
ก็เหมือนมนุษย์ทั่วไป บางวันก็ท้อ บางวันก็เสียใจ วันบางวันก็แทบจะ ไม่อยากไม่ ไม่อยากต่อสู้กับความไม่ดีแต่ก็เป็นของธรรมดาเราก็ต้องรู้ว่า กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุด กำลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่ได้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้อง
พระบรมราโชวาทนี้เป็นเหมือนเข็มทิศที่นำทางให้ฉันเดินทางในเส้นทางของการทำความดี ฉันพยายามน้อมนำคำสอนนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะในกิจกรรมจิตอาสาต่างๆ ที่ฉันได้มีโอกาสทำ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นในโรงเรียน หรือการทำงานจิตอาสาในชุมชน กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ทำให้ฉันรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า และทำให้เห็นว่าสังคมจะดีขึ้นได้ด้วยความร่วมมือจากทุกคน แม้ชีวิตของฉันจะดูเรียบง่าย แต่พระราชดำรัสของในหลวงนั้นไม่ใช่เรื่องยากหรือไกลตัวเลยที่จะน้อมนำมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ฉันตระหนักถึงคุณค่าของการทำความดี และรู้ว่าความสุขที่แท้จริงนั้นเกิดจากการให้และแบ่งปัน